วันนี้เพื่อจะมาพูดถึงคำว่า do ที่ใช้ในการเน้นการกระทำหรือกริยานั้นๆว่าจริงๆนะ อ้าว do ไม่ได้แปลว่าทำหรอกเหรอคะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ฝ้ายมาพร้อมกับคำว่า do ที่มีความหมายว่าจริงๆ อ้าว do ไม่ได้แปลว่าทำหรอกเหรอคะ ถ้าใครอยากรู้ว่านอกเหนือจากทำแล้ว do ที่ใช้แปลว่าจริงๆ ใช้ยังไงได้บ้าง มาดูกันเลยค่ะ หลายๆคนก็เคยเจอคำว่า do กันอยู่แล้วใช่ไหมคะ ที่แปลว่าทำ ยกตัวอย่างเช่น do your work ทำงานของคุณ do my work ทำงานของฉัน do a report ทำรายงาน do the shopping ทำการช้อปปิ้ง do the dishes ทำการล้างจาน แบบนี้ก็เป็นการใช้คำว่า do ที่เราก็เจอกันบ่อยๆ ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว แต่วันนี้เพื่อจะมาพูดถึงคำว่า do ที่ใช้ในการเน้นการกระทำหรือกริยานั้นๆว่าจริงๆนะ วิธีการใช้เราก็วางคำว่า do หรือ does หรือ did หน้ากริยาที่เราต้องการเลย มาดูตัวอย่างประโยคกันเลยค่ะ เช่นเพื่อบอกว่า I love you ฉันรักคุณนะ แต่ถ้าเราต้องการเน้นไปอีกนะคะว่าฉันรักคุณจริงๆนะ I do love you ซึ่งก็หมายถึง I really love you นั่นเอง I do love you หรือตัวอย่างที่สองถ้าเพื่อนถามเรากับแฟนว่า do you have any kids คุณมีลูกกันบ้างไหม เราก็ตอบเขาว่า we do have kids we do have kids พวกเรามีลูกกันจริงๆ but they are all grown up but they are all grown up แต่พวกเขาโตขึ้นกันหมดแล้วนะคะ โตกันหมดแล้วก็เลยไม่ได้อยู่กับพวกเรานั่นเอง We do have kids but they are all grown up แต่ถ้าเกิดประธานเป็น he she it ก็ต้องใช้คำว่า does นะคะ ยกตัวอย่างเช่น Do you think she loves me? Do you think she loves me? คุณคิดว่าเธอชอบฉันไหม แทนที่เราจะพูดแค่ว่า she loves you she loves you เราก็จะพูดว่าเธอชอบคุณจริงๆ She does love you she does love you ในกรณีนี้ให้สังเกตนิดนึงนะคะ ถ้าเราใช้ does แล้วคำว่า love จะไม่ต้องเติม s แล้ว เพราะว่าใช้ตัวที่เป็น infinitive verb นะคะ หรือกริยาที่ไม่ผันหลัง do หรือ does เสมอนั่นเองค่ะ She does love you และถ้าเกิดจะพูดถึงจริงๆ ในอดีตก็ใช้คำว่า did นั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่น ถ้าเราจะบอกว่าพวกเขาอยู่ใกล้กับฉันในอดีต แทนที่จะพูดว่า they lived near me ถ้าเราจะเน้นว่าพวกเขาเคยอาศัยใกล้กับฉันจริงๆนะในอดีต they did live near me they did live near me และเช่นเดียวกันเห็นไหมคะ ถ้าใช้ did แล้วข้างหลัง did ก็ต้องเป็นกริยาที่ไม่ผันนะคะ they did live near me หรือถ้าเราเพิ่งเลิกกับแฟนเก่าไปแล้วเพื่อนมาถามเราว่า you don't love him anymore คุณไม่รักเขาแล้วหรอ เราก็ตอบไปว่า I did love him I did love him เมื่อก่อนน่ะก็รักจริงๆนั่นแหละ แต่ตอนนี้ไม่รักแล้ว
ไม่รักแล้ว
เพราะฉะนั้น I did love him ก็แปลเหมือน I used to love him หรือ I loved him in the past นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ก็น่าจะใช้กันเป็นแล้วนะคะ ในการใช้ do Does did เป็นตัวเน้นว่าเกิดขึ้นจริงๆ แบบนั้นเลยค่ะ ก่อนจะจากกันไปนะคะ ลองพิมพ์คอมเมนต์แต่งประโยคให้ฝ้ายดูสิคะว่า ฉันอยู่บ้านทุกวันจริงๆ ฉันอยู่บ้านทุกวันจริงๆ stay home มีคำว่า stay home นะคะ จะได้ประโยคว่าอะไรคะ ช่วงนี้ไม่ออกไปไหนเลย ฉันอยู่บ้านทุกวันจริงๆ พิมพ์คอมเมนต์ให้ฝ้ายข้างล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะคอยตรวจให้ และถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วไป subscribe ใน YouTube Channel ของฝ้ายนะคะ เจอกันกับฝ้ายคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย